สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวของการฝึกเปลี่ยนคีย์มาฝากกันนะครับ หรือว่า transpose นั่นเองนะครับ ก็จะต่อเนื่องกัน 3 EP เลยนะครับสำหรับ EP นี้ก็จะเป็นการฝึกเปลี่ยนคีย์ที่เป็นทางคอร์ด 2 5 1 นะครับ แล้วก็ EP ที่ 2 ก็จะเกี่ยวกับการฝึก arpeggio EP ที่ 3 ก็จะเกี่ยวกับการฝึกคอร์ดเมโลดี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู EP แรกสำหรับวันนี้กันนะครับ ก็เป็นทางเดินคอร์ด 2 5 1 ของแต่ละคีย์นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนคีย์ไป 1 เสียงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากคีย์ C ก่อนนะครับ สมมติว่าคีย์ C ใช่ไหมครับ เราเริ่มจากคีย์ C 2 5 1 ของคีย์ C ก็จะเป็นคอร์ด D minor G แล้วก็ C นะครับ ใส่ tension ได้นะครับ D minor 7 คอร์ด G7 คอร์ด C major 7 คีย์แรกเรียบร้อยแล้วนะครับ คีย์ถัดไปเราเปลี่ยนไป 1 เสียงครึ่งใช่ไหมครับ โอเค ดูที่สาย 5 นะครับ C ไป D ตัวนี้ 1 เสียงใช่ไหมครับ อีกครึ่งเสียงก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก็ได้เป็นคีย์ E flat นั่นเองนะครับ C D E แล้วก็ลดลงไปเป็น E flat นะครับ เราจะเรียกว่าเป็น minor third ก็ได้นะครับ ก็คือ flat 3 เปลี่ยนคีย์แบบนี้นะครับ คีย์ C ไปคีย์ E flat แต่ว่าขึ้นด้วยคอร์ดที่ 2 5 แล้วก็กลับมาคอร์ด1นะครับ คอร์ด2ก็คือ F minor ใช่ไหมครับ ในคีย์ E flat แล้วก็ไปคอร์ด5นะครับ dominant ตระกูล dominant ใส่ tension ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปคอร์ด1ก็คือคอร์ด E flat นะครับ โอเค คีย์แรกคีย์ C ใช่ไหมครับ 2 5 1 คีย์ที่2คีย์ E flat ครับ 2 5 1 เหมือนเดิม โอเคนะครับ ก็ฝึกคิดอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วถัดไปก็ 1 เสียงครึ่งเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นคีย์ G flat นะครับ เป็นคีย์ G flat หรือว่าจะเรียกว่า F sharp ก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนออกไปข้างนอกหน่อยนะครับ ให้มันเล่นง่ายๆหน่อยนะครับ คีย์ G flat นะครับ ก็ขึ้นด้วยคอร์ด 2 ก็คือ A flat minor 7 คอร์ด D flat 7 นะครับ D flat 9 ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปคอร์ดที่ 1 G flat major 7 ครับ โอเค 2 5 1 ของคีย์ G flat นะครับ เสร็จแล้วไปคีย์ไหนต่อครับ คีย์ A ใช่ไหมครับ ตรงนี้ แต่ขึ้นด้วยคอร์ด 2 ก็คือ B minor E dominant 7 แล้วก็คอร์ด 1 คอร์ด A major 7 นะครับ เสร็จแล้วไปคีย์ไหนครับ กลับมาคีย์เดิมแล้วนะครับ ก็คือเป็นคีย์ C แต่ขึ้นด้วยคอร์ด 2 คอร์ด 5 แล้วก็คอร์ดที่ 1 ครับเนี่ยครับ ค่อยๆฝึกอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้เราชินกับเสียงของ 2 5 1 แล้วก็ฝึกคิดด้วยว่าไปคีย์อะไรนะครับ เอาใหม่นะครับ คีย์ C เริ่มจากคีย์ C นะครับ 2 5 1 เสร็จแล้วไปคีย์ E flat ครับ G flat ครับ คีย์ A ครับ คีย์ C ครับ เห็นไหมครับ เราจะเริ่มจากคีย์อะไรก็ได้นะครับ สมมุติว่าวันนี้เราจะเริ่มจากคีย์ G คีย์ G ใช่ไหมครับ 251 ของคีย์ G ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ไป 251 ของคีย์อะไรครับ B flat ใช่ไหมครับ C minor นะครับ เสร็จแล้วก็ไป 251 ของคีย์อะไรครับ คีย์ D flat ใช่ไหมครับ นะครับ มันก็จะได้ฝึกเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ไป 251 ของคีย์ E นะครับ พอ E เสร็จแล้วก็ไป 251 ของคีย์ G กลับมาคีย์เดิมนะครับ นี่เห็นไหมครับ ยังไงลองเอาไปฝึกคิดฝึกทำดูนะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยน position ของคอร์ดนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับสำหรับการฝึกคิดในเรื่องของการเปลี่ยนคีย์หรือว่า transpose ในคอร์ด 2 5 1 ลองเอาไปฝึกคิดฝึกทำดูครับ สวัสดีครับ